สวัสดีครับ พี่น้อง เมื่อนี้มาโชว์ผลงานครับ เป็นผลงานของแม่บ้านและ ผมเฮ็ดไว้ครับ บักฟักบักแฟงพันธุ์อิสราเอลพี่น้อง พันธุ์มาจากอิสราเอล อามาแบบใดพี่น้องกะ <laughs> โอ้ย หัวเสียงเมียงครับ พี่น้องผมไปทำงานอยู่อิสราเอล ไปเอาเม็ดมันมา เวลาเพิ่นกลับมาเพิ่นกะเอามานำเอามาแบบใดกะบ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้องหัวเสียงเมียง นี่ครับ ที่จริงอ่ะถ้า ทำทำร้านให้มันนะทำห้างทำห้างให้มันนี่มันสิยาวกว่านี้ครับนี่ ตัวนี้ เอาลงดินครับ มันเลย มันเลยสั่นครับ มันเลย นี่นี่ ตัวนี้ก็เอาลงดิน นี่ครับ พี่น้องใหญ่ขนาด ใหญ่ก็ โตผมเหรอครับ พี่น้อง ผมได้เก็บพันธุ์มาไว้แล้วครับ พี่น้อง อันตัวนี้เป็นพันธุ์ของเงิน นี่ครับ ผมเขียนไว้ มันจะบ่ลืมพี่น้อง น้ำเต้า นี่ก็น้ำเต้า น้ำเต้าตัวนี้นะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เอาไว้ให้มัน แห้งกว่านี้เขาจังเอา นี่นี่ผมแช่น้ำอยู่นี่ ตัวนี้เอาไว้ให้มันแห้งกว่านี้ มันแห้งแห้งกว่านี้บานเขาจังปาดยุกขึ้นตัวนี้ล่ะก็แช่น้ำ แช่น้ำจักสามสามคืนครับ พี่น้องสามมื้อสามคืนก็ได้ สองสาม สองสามคืนนี่ละเขาก็ เทเอา เม็ดมันออกแล้วก็ไปตากแดดจนมันแห้ง ตากแดดก็สองสามมื้อ อันตัวนี้ พันธุ์นี่ผมก็เอาไว้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับหกร้อยเมตรพี่น้อง ผมเอาไว้ พันธุ์ยาวครับ พันธุ์อิสราเอล หกร้อยหกร้อยเมตร ท่านพี่น้องอยากได้ก็ทักมา ผมสิเอาเบอร์โทรผมไว้ แบบจ่ายทั้งคณะนัดครับพี่น้อง เพราะว่าผมบ่ได้มีบัญชีธนาคาร <laughs> อันนี้ถ้าเฮาบ่ใส่ข้าง ถ้าเฮาปลูกไว้ตามดินให้มันเกิดตามดินนี่มันสิมันสิสั่นพี่น้อง มันสิ มันสิ มันสิควนนะนะ มันสิลักษณะนี่แหละลักษณะ ตามดินมันสิ ถ้าเฮาเฮ็ด เฮ็ดร้านให้มันนี่มันสิยาวมันสิยาว อันนี้ก็ยังสั่นอยู่เด้ครับนี่ เฮาก็ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายใส่ปุ๋ยหมากปุ๋ยอิหยังให้มันสิพัฒนาให้มันเจริญกว่านี้แฮ่งสิงามครับพี่น้อง อันนี้ผมก็เฮ็ดไปตามธรรมชาติเนาะบ่ได้เอาใส่สารเคมีบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมีผมใส่แค่ มูลมั่วงัวมูลควายซื่อครับพี่น้อง มันก็ได้ซ้ำนี่ นี่ก็เหลือแล้วครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังหลายอยู่ครับอยู่ในสวนผมนะ ยังหลาย นี่คือ เอาไว้กันบอดบาทามันเกิดนี่มาเฮาก็ เอาไว้ก่อนล่ะพี่น้องเอาเอาเอาพันธุ์มันไว้ก่อน ผมก็ ครับพี่น้อง ถ้าจะได้ก็ ผมสิเอาเบอร์โทรไว้ทางล่างให้ ทางล่างหน้าจอนี่แหละครับ ติดต่อมาเลยครับเฮาสิเฮ็ดกันจังใดก็จังเว้ากันนะครับเว้ากันอีกเทื่อนึงตกโทรจังโทรหากันว่ากันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง คันเว้าถึก คันเว้าถึกใจกันนี่ <laughs> ให้ฟรีพี่น้องแต่ขอค่าส่งเนี่ย <laughs> ขอค่าส่งค่ากล่องเนี่ยนั่นแหละค่าน้ำมันรถผมเนี่ยจักสี่สิบห้าสิบบาท <laughs> ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเอาไป แพร่พันธุ์พอพันธุ์แพร่พันธุ์นี่ เอาไปนี่ได้มันเฮา ผมขายเม็ดละสองบาทพี่น้อง <laughs> เม็ดหนึ่งสองบาทเด้ แต่ว่าผมก็เพื่อไปอยู่บ่แม่นว่าสิสองบาทให้เลยคันมันสามสิบเม็ดก็ ผมก็ให้เพิ่มขึ้นอีกอยู่ ถึงจักสามสิบเม็ดนี่ผมก็เพิ่มอีกเป็นสี่สิบเม็ดห้าสิบเม็ดอยู่พี่น้อง ห้าสิบในสี่สิบในแต่ว่ามันเป็นถ้ามันเป็นเนี่ยเป็นแค่ สามเครือสี่เครือนี่ก็เหลือกินแล้วพี่น้องเอาไว้ อันนี้พันต่อไปเอา ท่านแม่นผู้อยู่ใกล้ก็มาขอก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากผมให้ละมาให้ไปแล้ว คนมีแต่เอาไปไว้จักเป็นข่อยเอาไว้ใส่เพิ่นนะเอ้า เจ้าอย่าเอาไว้ดีแม่ว่าเอาใส่ขวดไว้เอาใส่ขวดแล้วก็เอาฟางขวดไว้นี่ ผมก็เอาไว้หลายอยู่ครับเบิ่งเด้อพี่น้องผมสิมาให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้องผมเอาไว้จังซี่นะเฮาขวดเอาเชือก ก็ห้อยไว้ในครัวเอาไว้เห็นง่ายๆไปยามใดก็เห็นนะมันง่ายดีเฮาบ่ต้องมันแต่ว่าเฮาก็อย่าลืมว่า คันเฮาเก็บเดือนใดนี่ใดเฮาก็เขียนไว้นี่ น้ำเต้านี่ เก็บเดือนนั้นเดือนนี้เก็บพันธุ์เก็บ ผมสิเขียนไว้เด้ มันจังบ่ลืม คันว่าความจำนี่บ่ได้แล้วครับต้องเขียนไว้กำกับไว้ น้ำเต้าพันธุ์อิสราเอล อันนี้คือบ่ได้ ขึ้นข้าง ปลูกตามดินมันสิ มันสิสั่นมันสิปุ่ม นี่ครับ อันนี้คือ ปลูกไร่ข้างนะ ห้าสิบเส้นพี่น้อง แบบนี้ นี่ นี่ครับห้าสิบ ห้าสิบ บัดรอบมันนี่ ให้มันไป แปดสิบ พี่น้องแปดสิบเส้น ครับ แปดสิบเส้น นี่แปดสิบเส้น ความนี่แปดสิบเส้นความสูง ห้าสิบ เดี๋ยวลูกจะมัดใกล้ของพอลูกมันสีอันนี้เดี๋ยวกล่องพอติดลน ตัวนี้ประมาณ ตัวนี้ก็ ข้างต่ำๆ หกสิบเส้นพี่น้อง หกสิบเส้น
เจ้าเรา
รอบไล่บันไดนี่ อาจจะทุลักทุเลเนาะพี่น้อง ห้าสิบเส้นคือกันครับพี่น้อง ห้าสิบเส้น อาจจะกลับกันเนาะ น้ำเต้านี่ก็ลายบันไดนี่
ตัด ดูน่ะ
เออเดี๋ยวลูก โอ้กล้องพ่อสิลมไม่ลูก หกสิบเส้นพี่น้องน้ำเต้านี่ รอบนี่หกสิบเส้น ว่าใหญ่ มันใหญ่พันใหญ่ สูงสามสิบพี่น้อง สูงสามสิบเซน นี่คือผลงานของอัน แม่บ้านได้ผมเพื่อน เพื่อนปลูกไว้มันก็ เอาใหม่พี่น้องเบิ่ง เออ
น้ำ
เออเออยับนี่ลูกเออน้ำ
น้ำจริง
เออเออพอใส่น้ำไปพอสิใส่น้ำไป น้ำเต้าพี่น้องอยู่ใกล้ก็มาเอาโลดครับ <laughs> เม็ดละสองบาทครับพี่น้องถ้าว่าถือกันบ่ได้ซื้อจักบาทครับพี่น้อง
น่ะปัดยุน
<laughs> ขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชมตาแก้วติดตามตาแก้ว ขอบคุณที่มาสร้างสรรค์ช่องผมให้แข็งแรงขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาแก้วนะครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ